รูปหล่อหนุมานย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโล สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึง1วัตถุมงคลย้อนยุคแล้วกันที่มีพี่ๆน้องๆหลายคนนะอยากได้นะแต่ว่าหาการย้อนยุคสร้างขึ้นมาเนี่ยมีน้อยมากนะแล้วมีที่ไหนบ้างช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมวันนี้เรามาแนะนำให้ฟังแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์จริงของท่านนะมาให้ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราติดต่อผมได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นการฝากประสบการณ์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการและเวลา 20:30 นเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์เลยอีกหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้ถนัดเล่น Facebook ไปที่ ID Line ได้เลยผมได้ขึ้น ID Line ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงวัตถุมงคลหนึ่งรุ่นชื่อรุ่นว่าบารมีหลวงพ่อกวย61จัดสร้างโดยวัดหนองแขม หลายๆคนน่ะมีวัตถุมงคลรุ่นนี้อยู่นะแล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้เราก็เคยนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอด้วยอาทิเช่นพระปกโพนะเราเคยมาทำเป็นคลิปวิดีโออยู่นะพระศิวลีจัมโบ้นะครับนะก็เป็นพิมพ์ย้อนยุคของหลวงพ่อกวยทั้งสองแล้ววันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนั่นก็คือรูปหล่อ หนุมานย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลถ้าเราพูดถึงรูปหล่อหนุมานย้อนยุคหลวงพ่อกวยเนี่ยมีการย้อนยุคเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก นะแต่มีความต้องการในหลายๆคนเนี่ยต้องการเยอะมากเพราะคนชอบนะเกี่ยวกับเรื่องหนุมานเป็นอย่างมากเพราะหนุมานคือเอกลักษณ์เลยของหลวงพ่อกวยชุตินทโลไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์ของหลวงพ่อบนเรือนร่างให้กับลูกศิษย์ก็มีรูปหนุมานนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญของท่านก็มีเหรียญเป็นรูปหลังหนุมานหรือว่ารูปหล่อท่านก็ทำเอาไว้เหมือนกันนะหนุมานถือว่าเป็นอีกหนึ่งยันสำคัญของหลวงพ่อกวยชุตินทโลหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ามนต์พระกาฬนะมนต์พระกาฬมีพลังอานุภาพมากนะครับนะมนต์สะท้อนย้อนกลับนะครับนะใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยสิ่งไม่ดีเหล่านั้นก็จะย้อนสะท้อนกลับไปหาเขานะครับนะหนุมานเนี่ยเรารู้พุทธคุณอย่างดีอยู่แล้วเราพูดกันง่ายๆเลยเรียกกันสั้นๆเลยหนุมานเก่งทั้งรบเก่งทั้งรักแหมเห็นนะครบเลยไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะหรือว่าจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งเมื่อเราไปทำการแข่งขันกับใครแคล้วคลาดปลอดภัยคงกับพันชาตรีนะนี่คือพุทธคุณของเขานะคือครบจริงๆหนุมาน และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะเขาบอกว่าหนุมานเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับลิงนะสัตว์ประเภทเดียวกับลิงเนี่ยเขาจะฉกฉวยได้เก่งรวดเร็วปราดเปรียวว่องไวเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใครที่บูชาหนุมานนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอและก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอเพราะว่าหนุมานเนี่ยเขาจะเป็นคนชักนำนำพาเข้ามาเพราะเขาเป็นสัตว์ประเภทลิงนะเขาจะสามารถฉกฉวยโอกาสได้เก่งนะเขาเลยนิยมบูชาหนุมานกันเดี๋ยวเรามาดูนะของวัดหนองแขมหนุมานเป็นยังไงนะลักษณะเป็นการย้อนพิมพ์ของหลวงพ่อกวยปีพ.ศ.
2515 นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูด้านหน้าเลยนะของหนุมานนะเป็นรูปหล่อขนาดห้อยคอนะขนาดสวยงามมากนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าบูชานะศิษยานุศิษย์เก่าๆของหลวงพ่อรู้จักรุ่นนี้เป็นอย่างดีมีประสบการณ์เยอะพิธีใหญ่นะสร้างหลากหลายวัตถุมงคลออกมาที่เป็นย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินธโรส่วนใครเพิ่งอาจจะเพิ่งมาสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่ออาจจะยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้ณปัจจุบันนี้มีหมุนเวียนน้อยมากส่วนใหญ่แล้วใครได้ไปมักจะเก็บไว้บูชาเองรุ่นนี้เพราะว่าการสร้างหนุมานเหมือนที่ผมบอกไปว่ามีการสร้างจำนวนค่อนข้างน้อยที่เป็นย้อนยุคอันนี้ด้านหลังนะครับนะด้านหลังของหนุมานเป็นยังไงนะครับนะสวยงามมากสวยงามมากนะครับแล้วก็ใต้ก้นนะครับนะใต้ก้นของเขาจะมีต่อโค้ดและ run number รุ่นนี้มีการสร้างหลายเนื้ออยู่เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวไว้เป็นคลิปวิดีโอหน้านะก็จะหารายนามเกจิคณาจารย์แล้วก็จะนำว่ามีกี่เนื้ออะไรไงนะมาเสนอให้ฟังในคลิปต่อไปนะที่เป็นใต้ก้นนะครับนี่ก็คือหนุมานย้อนยุคนะครับที่ออกโดยวัดหนองแขมนะย้อนยุควัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินธโรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับแบบนี้นี่เลยอันนี้เป็นหน้ากล่องนะของรุ่นนี้นะครับมาสวยงามนะครับนะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาหนุมานย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินธโรพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์ก็อย่าลืมนะสามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยทั้ง2ช่องทางแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ